ใส่เนื้อพริกจินดาขิงบด กระเทียมบด หอมแขก มะเขือเทศ พริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง ขยำรวมกัน ใส่เกลือแกง ไข่ น้ำมันเนย แป้ง ทอดกรอบ ขยำ ใส่ต้นหอมผักชี นวดต่อ ประมาณ 5 นาทีนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ 1 ชั่วโมง ปั้นที่มือ กดลง แบบนี้ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อน เอากะบับลง ทอดมาประมาณ 7 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ พริกใบสะระแหน่กับผักชี น้ำตาลทราย บีบมะนาวใส่เข้าไป ใส่โยเกิร์ต เอาไปปั่นรวมกัน รสชาติเผ็ดๆ เค็มๆ หอมเครื่องเทศ พอกินกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มโยเกิร์ตเนี่ย เข้ากันมากๆ ลองทำดูนะครับ คอร์สข้าวหมกและข้าวบริยานี ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 1,500 บาท ลดราคาให้พิเศษ ราคาคอร์สนี้อยู่ที่
499 บาท
สนใจสมัครทักข้อความเข้ามาที่เพจนะครับ เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ